สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ เพราะว่ามื้อนี้ข้อยก็มีข้าวมีผัก ผักอาหารการกินของข้อยนี่ละ ก็มีป่นเนาะ ตำมื้อเช้านี่ ป่น แล้วก็มีกุ้งมังกรสองตัวน้อยๆ เพิ่นลดราคา ถ้ามันบ่ถืกข้อยก็บ่ซื้อกินดอกพี่น้อง แพง บ่แม่นว่าเฮาสิอยากคักอยากหนาเนาะ แต่ว่าถ้ามันถืกก็ซื้อโลดนะ ก็มีข้าวเจ้าถ้วยหนึ่ง กินแบบง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ แบบผักก็แพงๆ ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นประมาณนี้ล่ะ ผักก็แพง ยังวะ มาเลยจ้ะ กินของข้อยป่นแซ่บๆ ปลา ปลา มันแซ่บอยู่เนาะ ว่าสิใส่มือน่ะ มัน ข้อยมักกินเผ็ด บักพริก หอมหัวแดง กินจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ผัก เอามาห่อ เฮ็ดกินได้เบิดพี่น้อง ถ้าเฮานั่นฮักสุขภาพเฮา เฮาก็มาห่อข้าวกินจั่งซี้อะ แซ่บ ข้าวเที่ยงพี่น้อง ถอดแว่น กินข้าวเที่ยง อากาศก็ยังหนาวอยู่ เดือนหน้าติมันจั่งสิหน้าร้อนเนาะ บ่รู้คือกัน ประมาณ กินไปนำเว้าไปนำ ข้อยก็กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ข้อยมักผัก ผักสลัดก็หวานหวาน ต้นหอม ต้นมีแต่ต้นใหญ่ๆ บางเทื่อเราอยากได้หอมมัน หอมแบ่งบ้านเฮานะ มาปลูกไว้กินเนาะพี่น้องนะ มันหอมบ่ได้ ประเทศข้อยเอามายาก มีหยังก็กินอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นพา กินผัก หวานแฮง หวานแฮง หวานหวานๆ หรือหวาน หัวแดงๆ บักพริก แซ่บหลายพี่น้อง อันนี้หอมหัวแดงไงนี่มันหวานเลยพี่น้อง มันแก้อิหยังวะ แก้เป็นหวัด แก้คัดจมูกอิหยังน่ะ ได้หมด มันดี ถ้ากินได้ มันดีกับร่างกายเฮาอยู่พี่น้อง ข้อยก็กินจั่งซี้ล่ะ กุ้งมังกรนี่มันทันได้แตะ มื้อนี้ล่ะ มันจั่งแซ่บ เป็นไง ข้อยก็บ่สำบาย ลาวเป็นหวัด มันก็ไอ ข้อยก็บ่มีหม่องจะไปอัดคลิปเนาะพี่น้อง ข้อยก็อัดอยู่นี่ล่ะ ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิไปห้ามมันบ่ได้ ห้ามไอ ห้ามจามมันบ่ได้ แล้วแต่มันสิพาเฮาเป็นไป เฮาไปฝืนธรรมชาติบ่ได้หรอก บ่มีไผอยากให้มันไอเนาะพี่น้อง ไอ แต่ว่าผัวข้อยก็บ่ได้มักดอกอันแนวน่ะ ว่าแก้ไอแก้เป็นหวัดน่ะ ลาวบ่ได้มัก มันจะค่อย ลาวบ่ค่อยอันนั้นปานใด ข้อยน่ะกิน กินแซ่บกินนัว มันออกตาเด้อพี่น้อง มันออกตา กลิ่นมันขึ้นมา ออกฮอดหน่วยตาเฮา น้ำตาไหล แต่ว่าสีขาวนะ โอ้ย หอมหัวใหญ่สีขาวนะ มันแฮงพี่น้อง เผ็ด มันค่อยงาม มาเด้อ มาเด้อ ใส่หลายๆ ผัก ข้าวถ้วยหนึ่งยังบ่ทันหมดอ่ะ บ่เบิดดอก ยังกินได้ซ้ำ มันน่ะ กินหลาย ข้อยก็อยากกินได้หลาย มันกินหลายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ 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 สิอิ่มอ่ะ ข้อยฝืนบ่ได้พี่น้อง มันอิ่ม บัดนี้สอง หนึ่งกินได้ส่ำนี่ บัดนี้สอง หลังจากกินข้าวแล้ว กินน้ำยังบ่ทันได้พี่น้อง มันแน่น ต้องรอสัก 5 นาที จั่งจะกินน้ำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งข้อย ฝากช่องนำแหน่เด้อพี่น้อง สาวอุบลอยู่ต่างแดน เพราะว่าข้อยก็หายไปจากวงการที่ข้อยตั้งขึ้นมาเนี่ย โดนเติบ สิเป็นปีแล้วบ่ หรือว่า 5-6 เดือน เพราะว่าข้อยนั่นบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ข้อยเลยมาคิดเบิ่งแล้วว่ามันเป็นโรคโควิด โอ้ย กลับมาเฮ็ดต่อดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็เอาขึ้นมาเบิ่งนำกัน ผู้ใดมีหยังดีๆ ก็มาแลกเปลี่ยนกันจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่ให้กำลังใจข้อย จั่งใดก็ข้อยก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ ของข้อยจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะ ถ้าเป็นวัยรุ่นแต่ก่อนนั่นบ่ โทษทีเถอะ หมู่นี้บ่พอกินดอกพี่น้อง มันสิไหลเข้าไปหลายกว่านี้ อันนี้เฮาเฒ่ามามันก็นั่นหลายบ่ได้เนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ อันใดที่บ่ดีก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณค่ะ สาธุเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย มันต้องย่างไปกดเด้อพี่น้อง